Or will you fucking fight back?
คีย์แล้วนะพี่
กินแล้วนะโอเค ยังยังผักกูเหลือเยอะกูปลูกเรื่อย
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรนี่
ๆตัวชื่ออะไร
ฮะเลเวนฮาร์ดไงพี่โต
ไม่ใช่
ไม่ใช่มอนมอน
<laughs> มอนที่ตีตัวอะไร
อ๋อมอนทิ้งไง
ฮะ
ทิ้ง
ปิงนาเทียนเหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ยพิงลาเทียนเอา
พิง เฮียอยู่
เอาเอาค้อนไปไม่น่า work ว่ะ
ดับ
ไปดิ้นกันดีกว่า
ดับใหญ่กับกูปะล่ะ
เฮ้ยพี่
ไม่อะกูหอกเนี่ยแหละ
อีกแล้ว
กูจะเคาน์เตอร์ล้อให้ทั้งตัวเลย
อีเวนต์ไง เฮ้ยอีเวนต์ท้าทายไงพี่ตกค้อนไปไง
อ้าวได้ขอมาจัดให้โอ้โห
เออค้อนมันก็ได้แหละมาอ่าเดี๋ยวทำให้อ่ะ
รู้รู้ รู้รู้ว่าไม่ work แต่เราก็ลองลำบากกันสักหน่อย <laughs>
ไอ้ได้มันได้แต่ว่าขี้เกียจแบบชาร์จวิ่งตามมัน
รอบหน้าพวกมึงไม่ได้ตีกันแน่กูบอกเลยกูจะเล่น กูจะเล่น
อ่ะค้อนนะได้เดี๋ยวจัดให้
กูจะเล่น กูจะเล่นปืนใหญ่สาย เต้าหวยก็รู้ใช่ไหมเต้าหวยก็รู้ใช่ไหม
คัตเตอร์บอม คัตเตอร์บอมไง คัตเตอร์บอมใส่หน้ามึงไงมา
อย่าให้น้องเข้าไม่ได้ก็พอ
มันก็แค่กระสุนคัตเตอร์จะดราม่าอะไรกันนักหนา
บอมใส่หน้ามึงนี่แหละเดี๋ยวนะต้องอันนี้ด่าอะไรไวสปายใช่ไหม
เดี๋ยวจะตีซะนี่
วอยสปาย
เออแต่แคมป์สิบเอ็ด ใช่ป่าวะ
บอกบอกเลยว่าค้อนกูก็ลืมเนี่ยว่าเล่นไงเนี่ย
ชาร์จหมุน
บ้าถือขวานแล้วบอกค้อนโกหกคิจุนี่หว่า
มันเป็น skin เว้ย
จบแล้วพี่เจ๊เนี่ยดูดิคนบอกเล่นค้อนถือขวานเนี่ย
อืม คือมีคน donate ก็งี้แหละ เพราะนั้นคนดูอย่าไป donate มากนะครับเขา
อ้าว ทำไมอย่างนั้นล่ะเฮ้ย
มีสกง skin อะไรเยอะแยะมากมายเลยโอ้โหขี้โกงมากมีแต่อะไรโกงๆแล้วแบบอื้อหือแย่ว่ะ
โอ้โห
skin ปง
แย่ แย่
skin ปืนผับจง พับจี นี่มีเป็นร้อย
โกงตรงไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันมาส่งกูข้างหน้าเลยวะเนี่ย
เหมือนกันแหละ
หยิบมาทิ้งตรงนี้เลยนี่หว่า
ตัดแดกยาก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวนะเก็บไว้นี่ก่อน
เฮียเล่นไงวะเนี่ยลืม
เก็บทีนี้ก่อน ไม่ปกติมันเกิดตรงหนองน้ำไม่ใช่เหรอพิงเลเทียนหรือมันเกิดตรงไหนวะ
เดี๋ยวนะตอนสไลด์ลงเนินไอ้เฮียกดอะไรวะ ลืมแล้วเนี่ย
อะไรอะ
เฮ้ยโอ้โหนกชมพูลืมจับ
วิ่งปกติอะสไลด์ลงเนิน
เดี๋ยวนะแล้วพิงเลเทียนมันอยู่ไหนวะคุณวะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมตามแสงไปให้
อยู่ข้างบนไงข้างบนนะข้างบนนะเห็นปะ นี่อยู่ตรงนี้นี่
เดี๋ยวได้แล้วแล้ว
กูเจอใกล้ๆเลยไปไหนอะเนี่ย
อืมเลี้ยว
แคมป์หนึ่งเลยดิใช่ไหม ไปจากแคมป์หนึ่งเลย
เดี๋ยวนะ
เออมันบิน
เดี๋ยวนะ
มันบินไปนู่นอ่ะ บินไปสองแล้วอ่ะ
วิ่งเอาแล้วกันขี้เกียจบิน
โอ
บิน้ไปแล้วมันก็บินกลับ
ยเฮ้ ย
พอไปเราพอเราไปดักมันก็กลับ
เอ้ย มีกระต่ายหายากอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ตายชมพูเหรอ
เออ
เนี่ยแต่มาเก็บตายชมพูเนี่ย
ไหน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 
อยู่หน้าแคมป์หนึ่งหน้าแคมป์หนึ่งเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้าพี่เนี่ยหน้าพี่เนี่ย
หึ
อะไรนะให้ซัดหน้ามึงเหรอได้เดี๋ยวกูซัดให้
ไม่ใช่ไอ้สัตว์มันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
ไหนไหน ขอเน้นเน้น
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
โอ้น่ะน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มาใหม่
แย่แย่ว่ะแย่
มางี้มางี้เนี่ยเนี่ยรอยเท้าเนี่ยเก็บไปดิ
เก็บตายอยู่ หืมเดี๋ยวนะ เฮ้ยพิงไปอยู่กับลาเทียนธรรมดาเลยอ่ะ
มันเป็น
อ๋อลาเทียนธรรมดามันอยู่สองมันอยู่สอง
มันเป็นมันเป็นผัวเมียกัน
หยุดอยู่
ไอสัตว์ลงมา มึงอย่ามาบินหนีต่อหน้ากูไม่ได้
มึงเอาแฟดมาปะเนี่ย
ทิ้งลาเทียนเต็มแล้วนี่หว่าผมลืม
แปดไม่สน
กินไม่ซินมานี่มาใกล้มาเดี๋ยวจะไอ้นี่ให้จะโปรยยาเดมอนดักให้
แปดดิ
เอาเอาพลังไปพวกน้องๆทั้งหลาย
แป๊บนึง
มึงอย่าลืมชาร์จแดงเข้าคอนนะคุณวัด
เออกูลืมแล้วเนี่ยอ้าโอ้โหไอสัตว์ โอเค
แปดดิคุณวัด
โอ้ย
ลงมาลงมา
กลับมาแล้ว
ลงมา
ชิบหายแล้ว คู่หูมาว่ะ
โอ้ยเฮียทุบไม่โดนสัตว์ เออ
นอนแล้ว
เอ้ยใครแฟดใครแฟดฮ่า
โอ้ โอ้ยเด้งไปตามๆกัน
ไปแล้วจะจับก็จับได้ลบ
เฮ้ยฆ่าสิวะ
โอเคจับให้ จบ
ติ้วติ้วติ้ว
ไม่ทำอะไรเลย
ไม่น่าของแถมก่อนนะพี่
เดินไปเดินมา
โอ้อะไรเนี่ยคุณวัด
อะไรอ่ะ
damage ตามผมเยอะเลยนะ
ลาเทียนอีกตัวนึงอะโอ้ไม่แฟดยิงเออ
เออเก็บไว้ทำไมไปเอาไปเอา
quest quest มัน
ไม่แฟดเอามันนะ
quest quest มันจบแล้ว
เฮ้ยเอามันยี่โหสี่สิบวิเนี่ยต้องเอาให้ตาย
ไปเอาที่ของแถมอ่ะโอ้โห
ไม่ตาย
ก็ต้องเอาให้ตายเราต้องพยายามเอาให้ตาย
ใช้ความพยายามด้วยนะ
เออ
เอาไม่เอาไม่ไม่กู
ไหนวัดวัดไหนอยู่ไหน
หาท่า
ลืม step คอนไปแล้วใช่ไหม
กู กูหาท่าไม่เจอไอ้สัสอ๋อไอ้เหี้ยมันต้องอยู่เฉยๆก่อนนี่กูหากู
วัด
นี่แล้วก็อย่างนี้แล้วมันก็ยิงสลิงต่อพอยิงสลิงต่อเกาะได้มึงก็กด
นี่ กู กู กูหาท่านี้ไม่เจอ
ทุบลงมาอีก อ่าแล้วยิงสลิงยิงสลิงยิงสลิงเออแล้วก็
เออแล้วก็ยิงสลิง เออแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็กดคลิกซ้ายอีกทีหนึ่งเอ้ยกูหากูหาไม่เจอ
เออนั่นแหละ ส่วนตอนมอนล้มมึงก็คลิกขวารัว
ใช่ ขออีกทีขออีกทีค้อนขออีกที ไอสัตว์ลืม ไม่ได้เล่นนานลืม step ค้อนไอ้เหี้ย
บ้าค้อนที่ไหนขวานจะชัดพี่เต้าหวยเอาดอกบัวมาฟาด
เออคนบ้าอะไรเคยใช้ดอกบัวไอ้เหี้ย
ๆดอกบัวตาใบห่อ
ใช่เหรอวะ
ใช่ป่าวะไม่รู้
ไม่เห็นได้ของช่วยเด็กใหม่เลยวะโอ้โหไอ้เหี้ย high rank กูเจ็ดเจ็ดเจ็ด
อะไรอ่ะ
น่ารัก เลเวล high rank
อ่ะตัวอะไรเปิดมา
เปิดมาเปิดมาเดี๋ยว
ไม่ให้หมดอ่ะ
เติมแฟลชก่อนนี้ฮะ
เอ่อ ตีอะไรต่อดี
ชาร์จโทขวาน นั่นน่ะ เออขวางไอ้ปารุมุ
ไปตีปลาดุกกันดีกว่าปลาดุกปลาไหล
เซเลซิออดอ่ะ
เอามาให้หมดเลยไอ้ไอ้วันนี้ต้องทำ optional ให้ครบอะ
ใช่จะออฟชแนลให้ครบเลย คูคูดิ้ง เอาอะไร
ปลาไหลแบบเดิมใช่ไหม
เดี๋ยวปลาไหลไหนเนี่ย
แบบเดิมเนี่ย
ไม่ใช่เฮียปลาไหล ปลาไหลละวายสัตว์
อะไรลาวา
เอออะไรแล้วว่าเลยเหรอ
อ๋อ เดี๋ยวนะ ปลาไหลลาวา
เราไม่ต้องคิดเยอะเพราะ
ไอ้เฮียนั่นแข็ง
เออต้องต้องเอาน้ำไปสัตว์
เราไม่มีของเยอะ
ไม่ไม่เฮียนั่นแข็ง
ใช่
ต้องเอา
มันแพ้น้ำไง
อันนึงกำลังคิดก่อน คอนเด้งเหรอวะจำไม่ได้แล้วตอนนั้นกูเอาอาวุธอะไรไปรวมมันวะ
ค้อน ค้อนเด้ง แต่ค้อนคมคมคมฟ้าไม่เด้งหรอก แต่เดี๋ยวกูชาร์จ
เหมือนกูเอาดาบคู่ไปซอยมันเลยบอกวะตอนนั้นกูจำไม่ได้ละ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูชาร์จเบสไป เนี่ย ชาร์จเบสอย่างเท่ เราจะมาดูกินข้าวกันนะ น้องแมวมาสบแล้ว อายา แดก อ่าอิ่ม โอเคพร้อม ลุย
ครับของอยู่
อ้าว
<laughs>
อ้าว
เติมเติมแป๊บเติมแป๊บเติมแป๊บเติม
อยากใช้ปืนแต่ลืมไปแล้วเฮีย
วาย
ดึงทันล้างลั่นไกลพี่
เออ
ใส่แม็กก่อนดิ
เอาคว้าช็อต ที่บิวไวล่าซิลเวอร์ลาฮารอส
เช็คไง เช็คก่อนเช็คปืนก่อนเช็คปืน
เออ ได้นะไอ้ปืนที่มัน
ลืมแล้วกิ้ง reload กดยังไงช่างแม่งเหอะใช้หอก
ยิงก่อนไงยิงแล้วก็ spacebar สองครั้งต้องยิงก่อน
เออ ยิงหนึ่งทีไปบางสองทีช่างมันเอาหอกไปนั่นคุ้นสุดละ
ยิงหนึ่งที space แล้วก็ spacebar สองครั้งมันจะกระมันจะกระโดดก่อนอีกทีหนึ่งมันจะสไลด์แล้วก็ reload ลูก
แล้วกระสุนพวกไวเวนบาร์นี่กดไงลืมไปละ
ก็เลื่อนเอาไง
กระสุนพิเศษมานะที่ท่ายิงท่าพิเศษ
กระสุนคลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาไงคลิกขวาคลิกขวา
ยิงสไน เหรอจำไม่ได้
อืม กดคลิกขวาก็เป็นกระสุนพิเศษแล้ว
อืมไวเวนบาร์
มึงเอาอะไรมาเนี่ยปืนใหญ่เหรอ
อืมหอกนั่นแหละเดี๋ยวเลาะให้ไอตัวนี้ไม่เลาะมันแข็ง
ไป
Here we go
โอเค ครับผม
เออเดี๋ยวนะ
แล้วเมื่อไหร่เราจะไปยิงเนี่ยผมอยากยิงมากเลย
ชาร์จเปด
ผมมาช่วยเคลียร์เลยเนี่ยเผื่อจะเร็วขึ้นนิดหนึ่ง
นี่ต้องงั้นดิวะ ทำ optional จบอะ
ลงทางนี้ลงทางนี้ข้างหลังลงหลังแคมป์
อืม ถ้าบอกถ้าบอกช้ากว่านี้อีกสักห้าวินี่ผมผมพูดเลยนะว่า
ไหลไปแล้วนะ
อืมผมอ้อมผมอ้อมแล้วกันนะไว้เจอกันตรงข้างหน้าอะไรเงี้ย
ลงหลังแคมป์
เฮ้ยเว็บเว็บเว็บ เว็บของชอบ
ไอ้เชยทางลงมันอยู่ไหนวะคุณวัดลืมไปละเดี๋ยว
กดบักกดบักของชอบ
ข้างล่างไง
เฮ้ยแฟดบักแฟดบักของชอบ
ชอบทุกอย่าง
ลอดรู้อะ
เฮ้ยมันต้องเอามาทุกอย่างอ่ะ
มึงมาไหมข้างหลังเนี่ยเนี่ย
เอ้า
จำไม่ได้เฮียแต่มันลงต้องลงข้างหลังเนี่ย
นี่
เอ้าไอคนหนึ่งบอกไปทางนี้อีกคนหนึ่งบอก
นี่ป่ะนี่นี่ตรงนี้ถูกแล้วถูกแล้ว
เนี่ย
ทางนี้
นี่ไง นี่ไงก็ลงมาทางกูไงนี่ไง
ก็เนี่ย
กูก็ถูกกันนี่
เออ
นี่ไง
แล้วมึงเดินมาหากูทำไม
กูไม่ได้เดินมาหามึง
เอาใครมั่วกันแน่
นี่ไงเนี่ยถูกแล้ว
เนี่ยเจอแล้วเนี่ย
ของผม ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ได้เอาน้ำเย็นมาด้วยเดี๋ยว
เอาปะล่ะกูมีเนี่ย เอ้ยเก็บเห็ดก็ได้อะเก็บเอามึงอะ
เห็ดอยู่ไหนวะเดี๋ยว
เห็ดอยู่ฝั่งนู้นเห็ดอยู่ฝั่งนู้น
เจอละเจอละ
ตามมาหนูหนู
ไม่ชอบแมปนี้เลยอ่ะ เดินก็เลือดลด
ก็กินคูดิ้งดิ
เอ้ยพี่
กินน้ำเย็นกินน้ำเย็นคูดิ้ง
พุดดิ้งไม่มีให้กินครับ
มี ชิบหายแล้ว
เก็บเห็ดเห็ด
มัน
เห็ดขาวอ่ะ
ติดขาวไม่มีไหม
อยู่หน้าถ้ำอ่ะ
นี่ฝั่งนี้นะทำฝั่งนี้
เอาเห็ดขาวครับ
นั่นนะข้างบนนะข้างบนเห็นนะ เนี่ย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 
อ๋อ โอเค
แล้วก็คราฟเลยครับเป็นคูดิ้งมันจะได้สองขวด แล้วก็แล้วก็แดกซะ มา ตามพ่อมานี่ลูกเลเวนฮาร์ด
ข้างหน้าเหรอ
บูดิ้ง
อ้าว
อ้าว
เก็บไว้ก่อนดิพี่ใจเย็น
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
อุ๊ย
ก็มีแล้วนี่หว่าคูดิ้งให้ตายเถอะ
ต่อให้หน่อยคุณรัฐ
รับทราบ
ออกให้
โอ้ยสัตว์ก็จะถึงกู เฮีย
ไม่มันไม่ถึงเพราะเพราะกลัวโลกกันอยู่มึงอยู่หลังโลกไง กลัวโลกมาอุดปากมันไว้
จะเอาโลกมาขุดปาก
ลูกอ่ะ
ไม่โล่มัน
เอาเรื่องว่ะ
ไม่มันกันได้ไง
โล่มันไอ้นี่โล่มันกันคนข้างหลังได้
กีพี่อยู่หลังเต้าหวยพอดี
สมมติมาอยู่มันมันจะพ่นแล้วมามาอยู่หลังผมอาจจะไม่โดน
ชาร์จดาบโอ้ยไอ้เหี้ยกูชาร์จก่อนสิ
เอาวุธอย่างนี้ว่ะ
ยืนดูอยู่ข้างนอกนะ ยืนดูอยู่ข้างนอกนะมันจะโผล่ตรงไหนเนี่ย
เออพี่นี่ไง ไอ้เหี้ยลบ
อุดแล้วอุดแล้วตามก็
โอ้ย ลอยเลย
ที
เอามึงเจอ นี่หลบอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนกูรอมึงนอนก่อนมึงเจอกูไอ้สัตว์
ลมแล้ว
เออตอนเนี้ยมึงโดน เต็มเต็มไปดิ
เกาะหน่อยคุณวัด
ครับผม
เจแต่ตอนที่น้ำลายมันยืดตอนเนี้ยเห็นปะเห็นน้ำลายมันยืดปะอันนี้เขาเรียกมอนเหนื่อยต้องกระโดดเกาะเวลาเรากระโดดเกาะมันจะทำให้มันอยู่นิ่งนานมากขึ้น
อืม ประเด็นคือเกาะไงอ่ะ
ต้องยิงคัดคอไปแหละ
มันยิงไม่ได้มันไม่มีไอบอล
มีไหมเหรออ้าวไหนบอกมีไอบอลแล้ว
ไม่ไอ
เกม
เจไม่มีไอบอล
คุณแจมีผมไม่ได้ซื้อ
อ๋อเจไม่มีเออ
เจมี
ให้แตม
ผมไม่ได้เล่นต่อไงผมไม่ได้เมน
ต้องให้แตมยิง ต้องให้แตมยิง
โอ้ยไหลไหลไหล
ผมจะเป็นปลาไหลจังเลยมึงเนี่ย
เลาะเปื่อยหน่อยเลย แข็งจังเลยวะ
แข็งแรงตรงนี้แข็ง
แข็ง แข็งจังวะ
แข็งดิแข็งต้องผมขาว ไม่งั้นต้องเล่นชาร์จไม่งั้นต้องเล่นชาร์จเบสแล้วก็ชาร์จดาบอะ
หรือไม่ก็ต้องใส่ หรือไม่อีกอันหนึ่งคือต้องใส่ไอ้ skill กันเด้ง
skill เออไอฟินอะไรวะไม่ใช่ดิ skill กันเด้งอะ
ลืมชื่ออะลืมชื่อ
ลืมชื่อไปแล้วไอ้เหี้ย
ช่องเดียวอะ
เออ แต่มันเวลสองเลยนะ แต่ระวังตายนะ
เติมอยู่เติมอยู่
เพื่อ
นี่โอกันโอกันให้โอ
โอน
โอ้ย skill ใส่เพื่อนได้ด้วยเหรอ
อันไหนครับวิ่ง
กัดกันได้
ชนนะนะ ได้ได้ครับของมันวิ่งชนเพื่อนกระเด็นได้
โอ้โห รอตับปิวเลย
คุณวาดก็ล่อเดี๋ยวเดี๋ยวที่ปิวไม่น่าใช่ว่าผมอะผมมันจะล้มขมำอะถ้าปิวน่าจะเป็นคุณวาดแล้ว
เออ
แต่คุณเมื่อกี้วิ่งผ่านหน้าผมไปเห็นชื่อเลยอ่ะ
พี่พี่ พี่กดอันนี้พี่พี่กดพี่กดนี่พอดีไง เนี่ยท่าเนี้ย
ถ้าถ้าลอยอะถ้าลอยเป็นเพราะคุณวาด
เนี่ยท่าเนี้ย เนี่ย มันจะงัดพี่มันมันจะงัดควบเดียวกันขึ้น
ถ้าลอยเป็นเพราะคุณวาด แต่ของผมของผมมันจะทำให้หน้าขมำอะ
ไม่รู้อ่ะก็คุณก็เห็นคุณเต้าหวยวิ่งผ่านหน้าผมไปแล้วผมก็ปิวออกมา
อ่ะเนี่ยเนี่ยอาเจลงมายืนเนี่ยถ้าของผมมันจะเป็นอย่างนี้
เนี่ยเนี่ย
อ่ะอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
เนี่ยแหละผมอยู่ตรงเนี้ย
อ่ะอยู่นิ่งนะ
อ่า
เนี่ยถ้าของผมมันจะหน้าขมำอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณวาดอะมันจะงัดลอยขึ้นไปข้างบนเลย
ก็เนี่ยไอ้นั่น
โดนมึงแหละเมื่อกี้มันล้มไม่ไม่ได้ลอย
เออ
เออถ้าล้มเนี่ยผม
ก็ ก็ลมเอ้ยมันลอยนะเมื่อกี้เหมือนแบบหงายท้อง
ถ้าลอยคุณวาด
ถ้าลอยอะพี่
ผมทำคน ผมทำลอยไม่ได้
โทษวัดไนท์ครับ
เอา
ไม่รู้ลอยอะไรไม่ลอยโทษวัดไนท์พี่เชื่อผม
เอา
เออเออ
เหี้ย อะไรเนี่ย
คุณวานไม่ไม่ดีเลยทำเพื่อนเหรอแย่ว่ะ
เออแย่ว่ะ
ทั้งทั้งที่เห็นทั้งทั้งที่เห็นคุณเต้าหวยวิ่งผ่านหน้าไปนะ
ไม่เห็น
แต่แต่โทษคุณวานหมด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เหี้ยเออาก็โทษกูโทษกู
ขอไปดู ขอไปดูไอ้เพชรกันเด้งก่อนมันชื่ออะไรนะลืมเฉย
เออกูก็ลืมจริงนะเนี่ยเพชรกันเด้งเนี่ย
โอ้ยลืมไปหมดอะไม่ได้เล่น
ไม้ไอ
ไม่ได้ใส่
ชาติละ เออไม่อายจบ
เออไม้ไอไม้ไอเพชรสีแดงไม้ไอ
นั่นแหละใส่แล้วไม่เด้ง
ใส่แล้วจะตีได้ไม่เด้ง
ง่าย
นึกตั้งนาน นะ bounty complete ว่ะเฮ้ย quest complete ว่ะ ลงไปรับเกิด เนี่ยคิดถึงเมื่อก่อนนะไอ้ที่ยังไม่ไอบอลยังไม่มาที่มันทุกอย่างแยกกันอยู่อะอยู่ข้างบนกับข้างล่างอ่ะ
ตอนนี้ก็ยังแยกกัน
แล้วแต่ไอบอลมันอยู่มันมารวมแล้วไง
ในเมืองก็ยังไม่รวมไง
ก็ยัง
ต้องไปรวมที่ Gathering Hub ไปดิ
ไม่แต่แต่แกตเตอร์ลิงก็ยังดีอะ
กินแล้วพี่กินน้ำ
Gathering มีทุกอย่าง
อืม ต้องอย่างนั้นไอ้แค่แกตเตอร์ลิงมีทุกอย่างจะได้ไม่ต้องลงมงลงมอดกัน ลงแล้วเจอปัญหาเยอะไง
จานไงเหลือไอเชียที่ลงแล้ววิเชอร์หาย
อืม ชิชิดิ
โอโดการอน
โอโดกะลอนเหรอ ไอ้แค่ถ้ากูชาร์จเบ็ดน้ำแข็งไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวพังแน่สัตว์ แคมป์สิบเอ็ดนะ
แชมป์ที่เอ็ดแล้ว
อ่า
แต่คีย์ใหม่แต่คีย์ใหม่
ไม่เป็นไรกดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวาร์ปมาก็ได้
เออ
โอโดกะลอนมันอยู่แคมป์สิบเอ็ด อืมเอาอะไรไปตีมันดีวะ
มึงเอา ซี บี ไปมึงจะได้ชาร์จตีมันเหรอวะแม่งดีดเป็น
โอ้โหไอ้เหี้ย
ดีดเป็นม้าเลยเหี้ย
ซีบีน้ำแข็งมึงก็รู้ว่าแรงขนาดไหน
รู้ไอ้เหี้ยแต่มึงจะฟาดโดนเหรอไอ้ห่ามึงกำลังจะฟาดมันกระโดดไปอีกด้านนึงแล้ว
นี่ใครเพื่อน
เออไม่เป็นไร
นี่อ่ะอ่ะกูจะรอดูลองดิ มึงลองดิ
จบจบเร็วเลยนะ
อ่ะลองดิอ่ะ นี่ต่อให้เลยกูใช้ ซี บี มังกร ไม่ ซี บี มังกรอะไรนะของมังกรเนี่ย
ยังจะกินข้าวอีกไปกินแต่แบบนั้นนี่
มันเสียเวลา
โต๊ะหินมันนั่งไม่ได้หรือไงวะ
มันเสียเวลา
เนี่ยผมเสียเวลาเนี่ยเขา ready เขา ready กันหมดแล้วเนี่ย
ไม่ตรง Gathering อ่ะถ้ามันมีอีเวนต์อ่ะมันกินตรงเนี้ยมันมันได้ของพิเศษถ้าไปกินใน map มันไม่ได้
อ๋อ
ถ้าอยู่ใน Gathering อ่ะ
แล้วได้ไหม
กินไปเลย
แล้วตอนนี้ได้ไหม
ตอนนี้มันยังไม่มีไง
เออก็ตอนนี้มันจะไม่มีไง
ก็ชินไง
นะเดี๋ยวนะ กูลงมาเจอโอเค
เจอเลยไม่แปลก
โอเคไม่ถ้า
เอาเลย
ขอแดกยาก่อน
ถ้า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 อยู่
เจอเลยเจอเลย
high rank แล้วมันมันอาจจะมีบางครั้งสุ่มไปเจอข้างหน้ามันเลย
ก็ดีไม่ต้องเดิน
ดีแล้วไม่ต้องไม่
มันตกไงมันตก
ไม่ใช่ข้างหน้าอะไรเนี่ยอยู่
ต้องเดินนะ
ไอสัตว์ร้องจังเลยกูขอแดกยาก่อนเหี้ย
ใกล้ๆ แม็กฮิลแม็กฮิลแม็กฮิล ปึ๊บ
สู้ปะขอขอแดกยาก่อน
กระโดด
ไม่เสือกโอ้แดกยาก่อน
นี่ไง ยากตรงไหนวะ ฮะ
ไอเอาวะ แม่งล่อชาเลยเยี่ยชอบแทบ
เนี่ยไม่จะตีไม่โดน
มึงเป็นไอ้เกินสองไงเกาะเกาะเกาะไอ้บ้าน้ำลายยืด
ก่อนหน่อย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 
ไม่ต้องเกาะแล้วกูขี่แล้ว
เนี่ยดูดิสองร้อยเหี้ยแป๊บเดียวจบแน่ไอ้สัตว์
ไอ้เกียร์ quest เฮฮา เออจับพุ่มลงนอน
ปัญหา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 เอาหางเอาหาง
จับ
ขาดแล้ว
ขาด
โอ้ยเฮียกูติดชายสัตว์เอ้ย
โอ้โห มันก็ติดปาราโตส
โอ้ ย
เกาหัวเลยทางนั้น
เอ้ยมันดันกูไปโดนไอ้สัตว์
ปลุกแล้วปลุกแล้วปลุกแล้ว
เหมือนกัน
รวมจับรวมเด็ก
เนี่ย กูบอกแล้วแป๊บเดียวเลยถ้ากูชาร์จเบสมาเนี่ยไอ้สัตว์
เด็ก
รอกับดักไอ้เหี้ย สายกับดักไอ้เกินเฉย
ทุกอย่างมีทางแก้เลยต้องเว้ย
รอกับดักว่ะ
เออมึงเร็ว
นี่แหละครับกด
เร็วเหรอ
ไปงั้นเราไปตัวต้มกันได้แล้วปะ
ไอ้สัตว์เด็กยังไปไม่ได้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวไล่เคลียร์ object อันนี้ ออก
เคลียร์ optional มันจะได้ได้ปลดของเยอะ
กูล็อกเป้าแล้วแทง นี่แหละแทงมึงเนี่ย
นะเข้ามาได้มา
นี่ไงยิงข้างหลังก็จบแล้วเนี่ย
เอานะอะโถ โอ้โหไม่ได้แดกกูหรอก
ฟันข้างหลังก็จบแล้ว
อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับผม
ยังไม่ได้แดก
ผมเหลาแป๊บ
นี่ยังไม่ได้แดกไอ้เหี้ย
มา
อยากรู้ใช่ไหม
เออเข้ามาดิเข้ามา
นี่ยังไม่ได้แดก
อย่ามายุ่ง
เข้า
เออ
กับผมผมเหลาแป๊บ
มาเข้ามาไอ้สัตว์ เออ เง่ เง่
นี่ไม่ได้แดกกระโดดพุ่งเลยเหี้ย
นี่มันเป็นอะไรที่กูเล่นไม่ได้อะหอกโล่อะ ดูดินาทีกว่าเอง
มันไม่ได้ยากแต่ว่ามันไอ้เหี้ยมันคล่องตัวเหอะแต่คนมันไม่ชินกัน
ไงวันนี้
แต่ทุกคนที่มาเล่นครั้งแรกอ่ะมันก็จะบอกกันแหละอาวุธเฮียอะไรวะเนี่ย
เอ้ยช้าก็ช้าอืดก็อืด
ไม่อื่นหรอกมันไวแต่มันยังใช้กันไม่คล่อง
ถ้าใช้คล่องๆอ่ะบอกเลย
ประชิดมอนตลอดเวลาแทบจะไม่มีเวลาที่ไม่อยู่กับมอนเลย
ต่อไปตัวอะไรแต้ม
อืม มังกร
ฮะ
มังกรฟ้า
มังกรฟ้า
ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอเอา
อาอาอาโซลาฮารอสอ่ะ
อสุล่าอสุล่าแพ้อะไรวะ
ใช่มังกร
ขอเอามีดคู่ไปเล่น
แพ้มังกรเนี่ยแหละแพ้ท่ามังกรเนี่ยแหละ
ไปแคมป์ไหนอ่ะ แคมป์ไหนก็ได้มั้งเดี๋ยวมันพาไปเจอละ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอเอามีดคู่ไปลอง skill หน่อยแล้วกัน
อ่ะได้ใช่ปัญหาหรอก
ไปลอง
ได้หมดอ่ะ
มี combo อะไรแนะนำบ้าง
มีพี่เต้า
คลิกขวา
คลิก
หวยก็
คลิกขวาสองที
คลิกซ้ายคลิกขา
ตายแล้ว
นะ
คลิกคลิกขวาสองทีแล้วยิง Slinger ป่ะหรือไม่ดิมันยังไงวะคุณวัดที่มันจะ ปีนขึ้นไปปั่นแล้วเลาะไปด้วยอ่ะจำได้ป่ะ
จำไม่ได้แล้วไอ้เฮียท่ามันอะ
ปั่นสองทีแล้วยิง Slinger ป่ะวะ มันจะคลิกขวาสองทีอ่ะแล้วกดยิง Slinger อ๋อแต่ว่าเจทำไม่ได้นี่หว่า
ใช่ใช่ทำไม่ได้เจทำไม่ได้
ใช่ใช่ มีอย่างอื่นไหม
เจทำไม่ได้
ไม่กดยิงส เออ
ทำไม่ได้
ถ้า
แคมป์ไหน
ทำไม่ได้
ถ้าคอมโบปกติมันนะคือ
นะจำไม่ได้
สิบเอ็ด
กด กด
คลิกขวามันจะหมุนสองทีแล้วก็ยิง
คลิกขวา
Slinger แล้วก็ลูดลงมาปรึ๊ด
กดเข้า demon mode กดอะไรวะ standard อะของกูมันกด shift ไง
Control มั้ง
เอ่อ Demon Mode มันกดไอ้เนี่ยพี่
control มั้ง
Control
control นะถ้าพี่ตั้งว่า
ถ้าเป็น
control
default นะของพี่เป็นเป็น shift ไง
อ๋อพี่เวลาเคาน์เตอร์กด shift spacebar ใช่ไหม
อืม
เวลาเล่นดับยาวอะ
ของผมไป control
พี่เปลี่ยนพี่พี่เปลี่ยน
ผมตั้ง
control เป็น shift เปลี่ยนวิ่ง
ของผมมัน default เป็นเมาส์ข้างมา
เปลี่ยนวิ่งเป็น Q ไง
default เป็นเมาส์ข้าง
เปลี่ยนตุ่มเป็นปุ่มวิ่งเป็น Q ไปแล้ว
เออเปลี่ยนล้อข้างเหมือนกัน ซื้อง่ายกว่า